สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังและเพื่อนๆทุกคนพบกับ Luckyduck โชคดีมีเป็ด และพี่เป็ดอีกเช่นเคยนะคะ กับพอดแคสต์ธรรมะสบายใจ และวันนี้พี่เป็ดก็จะพูดเรื่องโลกแห่งรอยยิ้ม วันนี้คุณยิ้มแล้วหรือยัง หลายคนอาจส่ายหัวโดยไม่มีคำตอบเล็ดลอดออกจากปาก โดยเพราะความเร่งรีบที่จะทำงานให้เสร็จทันเวลา จนไม่มีเวลาแม้แต่จะอ้าปาก ตอบคำถามเพียงแค่ไม่กี่คำ จึงไม่น่าสงสัยเลยว่าคำตอบของเขาจึงออกมาว่าไม่ หมายความของการส่ายหน้าคือการปฏิเสธ เพราะคนเรากว่าจะยิ้มอย่างจริงใจ ออกมาได้ต้องผ่านหลายกระบวนการ โดยเฉพาะใจ ใจสั่งให้ยิ้ม ยิ้มที่มาจากใจ จึงต่างจากยิ้มที่มาจากสมองสั่งการ ที่สัมผัสได้ จากความรู้สึก นั่นก็คือใจนั่นเอง วันนี้เราจึงเห็นรอยยิ้มของคน เริ่มจืดจางลง ด้วยเพราะใจ เราไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตที่ถูกขนานนามว่ามนุษย์ เพราะมันมีสิ่งผกผันเกิดขึ้น มนุษย์เรายิ่งเติบโต ร่างกายเริ่มสูงใหญ่ ไปพร้อมกับอายุขัย แต่จิตใจคนกลับเริ่มเล็กลง เล็กลง วัดได้จากรอยยิ้ม ยังจำวัยเด็กที่ผู้ใหญ่บอกว่าช่างไร้เดียงสา ได้หรือเปล่า รอยยิ้มของเรากว้างจนสุดปาก เท่าที่ปากของเราจะกว้างได้ เหมือนกับคำตอบที่ออกมาสุดหัวใจว่า รักแม่เท่าฟ้า เมื่อถูกตั้งคำถามในอ้อมกอดแม่ว่า รักแม่ไหม ยิ้มที่แทบจะดับโลกทั้งใบไว้ ด้วยเพราะยิ้มที่หยีจนปิดลูกตาทั้งสองข้าง แต่รอยยิ้มของคนคนเดียว กลับพัฒนาไปในทิศทางที่ตรงกันข้าม ยิ้มเริ่มเล็กลง พร้อมสายตาที่แข็งกร้าวมากขึ้น หลายครั้งเราจึงได้ยินเสียงเปรียบเปยว่า ปากยิ้ม แต่ใจไม่ยิ้ม เพราะลูกในตามันฟ้อง เมื่อเย็นวันที่ 2 เมษายน 2524 หลังจากหลวงปู่ดุล อตุโล กลับจากราชพิธีในพระราชวัง กำลังพักผ่อนอยู่ที่พระตำหนักทรงพจน์ วัดบวรนิเวศ มีท่านเจ้าคุณ ซึ่งเป็นนักปฏิบัติภาวนาองค์หนึ่ง เข้าไปเยี่ยมสนทนาธรรมกับหลวงปู่ ขึ้นต้นคำถามว่า เขาว่าคนที่เป็นยักษ์ในชาติปางก่อน กลับมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้นั้น เรียนคาถาอาคมอะไร ก็ศักดิ์สิทธิ์ไปทุกอย่าง เป็นความจริงแค่ไหนครับ หลวงปู่ลุกขึ้นนั่งฉับไว พร้อมตอบว่า ผมไม่เคยได้สนใจเรื่องนี้เลย ท่านเจ้าคุณเคยภาวนาถึงตรงนี้ไหม หสิตุปทา คือกิริยาที่จิตยิ้มเอง โดยปราศจากเจตนาที่จะยิ้ม เกิดจากจิตของเราพระอริยเจ้าเท่านั้น ไม่มีในสามัญชน เพราะพ้นเหตุปัจจัยแห่งการปรุงแต่งแล้ว เป็นอิสระด้วยตัวมันเอง ลองฝึกใจของเราให้บริสุทธิ์เหมือนใจของเราเมื่อตอนเด็ก โลกแห่งรอยยิ้มก็จะบังเกิดขึ้นอย่างแท้จริง หากยากที่จะยิ้ม หัดยิ้มกับเจ้าตูบแสนรักของเราก่อน ทุกๆวันเพื่อเปิดประตูใจก็น่าจะได้ผล เพราะยิ้มนั้นมาจากใจที่แท้จริง เรื่องโดยดนัย จันเจ้าฉาย สยามเมืองยิ้มนะคะทุกคน โลกแห่งรอยยิ้ม ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรเราก็ยิ้มไว้ก่อนนะคะ หากชอบพอดแคสต์แนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Lucky Duck โชคดีมีเป็ด และเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย